ไปที่คุณอ่อนสาจากอุบลนะครับ
สวัสดีค่ะคุณอ่อนสา
ค่ะ
อยู่อำเภออะไรครับคุณอ่อนสา
อยู่อำเภอศรีเมืองใหม่ค่ะ
ศรีเมืองใหม่ถามเรื่องอะไร
ถามเรื่องที่ว่าคุณยายน่ะ คุณยายแกเคยขายของตลาดอำเภอวารินชำราบ แกมีเงินอยู่ก้อนหนึ่งประมาณ300,000 บาท
ครับ
แต่ทีนี้แกไม่มีญาติแกอยู่อำเภอศรีเมืองใหม่ แต่ว่าแกอยู่ในอำเภอวารินชำราบเป็นแม่ค้ามาตั้งแต่สมัยเป็นสาวแล้ว
ครับ
แกไม่มีลูกนะคะ มีเพื่อนบ้านคนหนึ่ง
แล้ว
เมื่อปี61มีเพื่อนบ้านคนหนึ่งชวนแกไปอยู่ด้วย
อืม
ว่าจะเลี้ยงดูแกจนถึงที่สุด พอไปอยู่สักพัก ได้ครึ่งปี คนที่ชวนไปอยู่ด้วยน่ะ ให้แกถอนเงินออกมา มาซื้องัวเลี้ยงช่วยกัน
ครับ
และกำไรแบ่งกันแกบอก ก็ถอนออกมา170,000มา170,000 บาทถ้วน มาซื้องัวเลี้ยง
อืม
แล้วจากปี61มาก็ถอนมาเรื่อยๆจนหมดบัญชีของแกน่ะ
ครับ
ทีนี้แกก็ถามหาวัวว่า ขายแล้วเอาไปไหน เขาบอกแกก็บอกว่าห้ามมาแบ่งกัน เขาก็บอกว่าเป็นของเขาคนเดียว
อืม
ทีนี้แกไม่มีเงินในบัญชีเหลือเลยทีนี้
คุณอ่อนสาคุณอ่อนสาครับ
พอแก ค่ะพอแก ทีนี้แกก็ไปขายของตลาดอีกก็ช่วงที่ยังไม่ได้คุยเรื่องบัวน่ะ
คุณอ่อนสา เออ
ก็ไปเอาเงินกับแกที่ตลาดมาทีละหมื่นสองหมื่น
อืม
มาซื้ออาหารวัวแกบอก
อืม
ทีนี้พอแกล้มป่วยลง เขาก็บอกให้ยายนี่หนี
ฮะย้ายอะไรนะ
พอ
ย้ายอะไร
แกป่วย
ย้ายอะไรคะเมื่อสักครู่คุณ
ย้ายออกย้ายที่ออกไปย้ายออกไปอย่างนั้นเหรอ
ย้ายที่ออกไปอยู่บ้านค่ะ ออกจากบ้านเขา
เออไม่ให้อยู่แล้ว
อืม
เขาไม่ให้อยู่แล้ว ทีแรกก็เอาแกไปอยู่ด้วย
อืม คุณอ่อนสาครับ
แกหาเงินไม่ได้แล้วทีนี้
คุณอ่อนสา
ค่ะ
ใครล่ะที่ภาคคุณอยู่ข้างๆอ่ะใช่คนยายหรือเปล่าหรือใคร
ใช่ค่ะไม่ค่ะ
เออ
คือเพื่อนบ้านด้วยกันนี่แหละค่ะ
เอา เออบอกอย่าพากอย่าพากอย่าพากเดี๋ยวมันกังวลนะอย่าพากบอกให้เขาเงียบๆเนาะฟังอย่างเดียวไม่ต้องพากคนอ่อนสาพอจะรู้เรื่องตอบได้อยู่ถ้าตอบไม่ได้ต้องเอาเขามาพูดแทนนะ
ค่ะ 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 ค่ะ
อืมอย่าพากกัน เออ คุณยายอายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้85ค่ะ86
อ
ย่าง
แล้ว
ืม
86
คุณเป็นอะไรกับยาย
เป็นคุณยายค่ะโอ้เป็นหลานค่ะเป็นหลาน
อ๋อเป็นหลานยายแท้ๆเนาะ
อืม
เป็นหลานยายแท้ๆนามสกุลเดียวกันลูกพี่ลูกน้องนะคะ
เออเป็นหลานยายแล้วหลานยายอยู่ไหนตอนเนี้ย
อยู่อำเภอศรีเมืองใหม่นี่แหละค่ะตอนนี้ยายเขา
อยู่กับคุณหรืออยู่กับใคร
อาศัยรถ อยู่ ยายอยู่ที่บ้านห้วยหมากอำเภอศรีเมืองใหม่นี่แหละค่ะตอนนี้
มาอยู่กับคุณหรืออยู่กับใคร
อยู่กับหนูนี่แหละค่ะเพราะเขาเดินไม่ได้
โอเค
ค่ะ
ทีนี้ที่โทรมาจะให้ช่วยอะไรครับ
ขอคำแนะนำค่ะจะได้ช่วยยายคุณยายแบบไหนบ้างค่ะ
ถูกเพื่อนบ้าน
ค่ะ
ตอนที่มีตังใครก็อยากพาไปอยู่ด้วยนะพอหลอกลอกคราบเสียหมดแล้วปั๊บจะไปไหนก็ไปท้ายที่สุดก็ต้องกลับมาอยู่กับลูกกับหลานแทนเนาะ
ค่ะ ค่ะก็ต้องกลับมาอยู่กับลูกกับหลานแทน
ตั้งแต่ปี61เป็นต้นมา
ค่ะปี61
คนเราก็ อยู่ตอนนี้อยู่ศรีเมืองใหม่
ค่ะมาได้3 เดือนแล้วค่ะ
ไปแจ้งความไว้ก่อนได้ไหม
ให้ไปแจ้งความเหรอคะเราจะไปแจ้งความตรง่ไหนสถานที่เกิดเหตุวารินหรือว่าศรีเมืองใหม่เอง
ใช อย่างน้อยก็ต้องที่วารินนะครับแจ้งความไว้เป็นหลักฐานก่อนนะครับว่าเนี่ยมีคนจะเรียกว่าไม่รู้นะผมไม่ทราบข้อเท็จจริงฟังที่คุณอ่อนสาเล่าอ่ะเนาะ
อ๋อ
ฟังที่คุณเล่าเนี่ยเอาเฉพาะที่คุณเล่าเนี่ยถ้าข้อเท็จจริงเป็นอย่างที่คุณเล่าเนี่ยก็ไปแจ้งความบันทึกประจำวันไว้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่า
ค่ะ
มีคนล่อลวงคุณยายอายุ
ค่ะ
85 ปีนะครับซึ่งเป็นแม่ค้าขายของอยู่ตลาดไปอยู่ด้วย
ค่ะ
นะครับอ้างว่าจะเลี้ยงดูแล้วต่อมาก็บอกให้ยายเนี่ยถอนเงินมาแล้วไปซื้อวัวเลี้ยงเอาเงินมาแบ่งปันกันแต่ที่สุดแล้วไม่ทำตามที่ตกลงมันก็เข้าข่ายการหลอกลวงฉ้อโกงให้ได้มาซึ่งทรัพย์นะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้อย่าลืมนะคดีนี้มันจะมีอายุความอยู่นับตั้งแต่รู้หรือควรรู้ตอนนี้รู้ได้ยังว่าเขาหลอกบอกยังไม่รู้เลยว่าเขาหลอก
อืมอืม
ค่ะ
อย่าลืมนะตรงนี้มันมีอยู่3 เดือนนะอายุในการแจ้งความเพราะงั้นไปแจ้งบันทึกประจำวันไว้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจก่อนแล้วค่อยเอา
ค่ะ
ค่ะ
บันทึกประจำวันนั้นแหละไปเป็นหลักฐานที่จะให้ทางอัยการเนี่ยเรียกคนดังกล่าวเนี้ยมาเจรจากันก่อนว่าจะรับผิดชอบยายเขาไหม
ค่ะ
คือความมารับผิดชอบเนี่ยไม่ต้องเอายายไปเลี้ยงแล้วนะคุณมีวัวคุณเลี้ยงวัวไปเถอะอย่าเลี้ยงยายเอาตังค์
ค่ะ
อ่า
คืนยายเข้าไปจะคืนมากคืนน้อยคืนหมดคืนบางส่วนก็ต้องกลับคืนมาให้กับยาย
ค่ะ ค่ะใช่ใช่
หาไม่แล้วเนี่ยมันอาจจะเข้าข่ายการ หลอกลวงให้ได้มาซึ่งทรัพย์อ่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ไปแจ้งความการแจ้งความเนี่ยเพื่อเป็นการยืนยันเจตนาว่าเรื่องนี้เรื่องจริง
อืม
ค่ะ
เนาะ
ต้องไปแจ้งไว้ก่อน
ค่ะ
แจ้งไว้บันทึกประจำวันไว้ก่อนแล้ว
ใช่
ทีนี้
ต่อมาพอบันทึกประจำวันเสร็จปั๊บเนี่ยไปเอาเรื่องนี้ไปให้อัยการที่จังหวัดอุบลราชธานีเดี๋ยวคุณจดเบอร์โทรศัพท์ไว้ก่อนนะคุณอ่อนสานะ
ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ
หาปากกามาเร็ว
ค่ะค่ะหาอยู่ค่ะอันนี้พร้อมแล้วค่ะ
จังหวัดอุบลเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ
ค่ะ
ครับเพื่อให้อัยการเจรจาให้แต่เบื้องต้นให้ไปบันทึกประจำวันไว้ก่อนอันนี้ที่ผมเน้นย้ำว่าบันทึกประจำวันยังไม่ต้องแจ้งความดำเนินคดีถ้า
ค่ะ
ค่ะค่ะ
บันทึกแล้วเจรจาแล้วไม่ยอม ถึงตอนนั้นอัยการจะยืนยันในสิ่งที่ผมพูดว่าเข้าข่ายความผิดทางอาญาหรือไม่
ค่ะ
ถ้าเข้าข่ายอาญาก็แปลว่ามีโทษจำคุกก็อย่างน้อยๆก็3
ค่ะ
ปีอะนะ
อืมอืม
ถ้าไม่อยากติดคุกเอาคืนมา
ค่ะ
เอาละจดเบอร์นะ
มาค่ะ
045ค่ะ
ค่ะ
244
244
757
757
อัยการคุ้มครองสิทธิที่อุบลราชธานีนะคะ
ค่ะ
ไปทำขั้นที่หนึ่งก่อนนะบันทึกประจำวันพายายไปขั้นที่สองจะบันทึกเสร็จปั๊บติดต่ออัยการเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
ลองดูนะครับตามนี้นะ
ค่ะค่ะค่ะ
ครับสวัสดีครับแล้วนี่
สวัสดีค่ะค่ะ
ถ้าเขาเวลาจะเรียกเงินคืนกันเนี่ยอย่าให้เขาผ่อนอีกนะ
ค่ะ
อืม
ถ้าเขาผ่อนเดี๋ยวเขาผ่อนทักงวดสองงวดแล้วไม่ผ่อนสุดท้ายก็เชิดเหมือนเดิมอย่าเด็ดขาดเอาก้อนเดียวทีเดียวทั้งก้อนจำไว้นะ
ค่ะ เอาใบบรรลงบันทึกประจำวันไปให้อัยการคุ้มครองสิทธิเหรอคะ
ใช่แล้วเวลาอัยการเขาเจรจากับคนที่หลอกยายไปเนี่ยถ้าเขาจะชดใช้เป็นเงินเนี่ยเอาทั้งก้อนเอามันทีเดียวจบอย่าเที่ยวรับเงินผ่อนนะ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
ถ้าไม่มีให้ก็นำไปฟ้องเป็นคดีมโนสาเร่ก็ว่ากันไปฟ้องอาญาเดี๋ยวเรียกค่าเสียหายก็ไปได้อยู่แล้วให้อัยการช่วยอีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณยาย
อัยการคุ้มครองสิทธินี่อยู่ที่ศาลใช่ไหมคะ
ที่ศาลครับที่อุบลราชธานีที่สำนักงานอัยการจังหวัดนะ
ค่ะ
โทรไปตามเบอร์นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ